พระธาตุภูกุ้มข้าวนะคะ เราจะขึ้นไปไหว้พระธาตุกัน ช่วงนั้นเราไปบ่ถึง ที่จริงต้องมาถอดรองเท้าดิ ที่จริงเขาต้องมาตรงนี้ก่อน เพราะว่าหาเพิ่นปิดเนาะ มันนั้นเป็นล้านแหมไป นะคะ เราจะขึ้นไปนะคะ เนี่ยลง
เอาสิพาไปอยู่
นี่ก็เลย เอออันนี้จะขึ้นไปไหว้พระก่อนลูก ถ้าอยากอยากไปเล่นอยู่หันก็ไปเล่นก่อนก็ได้ไป ว่าเป็นหยังดอกอันนี้ขึ้นมานี่ ขึ้นมากราบพระอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวซื้อ ยามเพิ่นปิด พิดไปพิดพิดไปเบิ่งดูพิดวิวงามบ่
ทางยางเบิ่งอัน
ไปเบิ่งดูไปแล้วมาบอกให้ฟัง อุ้ยยางอ้อม ยางอ้อมได้อันนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นมาเราจะกราบพระนะคะ ใครจะเลือกเอาอะไรนะคะ มั่งมีสีสุขมหาเศรษฐีความรักหน้าที่การงาน ของ ของแอร์เกิดวันพุธกลางคืนเดี๋ยวนะคะหาก่อนถ้าไม่มีเราก็จะใส่วันพฤหัส
ยังไง มีวันอะไรบ้างล่ะ
ไม่วันละแม่อันนี้ไปใส่ ความรัก พ่อใหญ่ฝรั่งไอ้หน้าที่การงาน มหาเศรษฐี มั่งมีสีสุข
เส้นไหน
ไปดูวิวเลยลูกมาใส่เองใส่บาตรเจ้าของนำเอาตังกับย่าใส่เองใส่ให้กันไม่ได้ใครกินใครอิ่มคนนั้นอิ่ม นี่นะคะ มาไหว้พระธาตุ เนี่ย คาถาบูชาพระธาตุภูกุ้มข้าวพี่พี่แม่ นี่นะคะนี่ครับคือพระธาตุนะคะพระธาตุภูกุ้มข้าว ของอันนี้ของ กาฬสินธุ์นะคะ เราจะมากราบกัน เดี๋ยวยายแอร์กราบก่อนเนาะ เดี๋ยวยายแอร์ให้ดูต่อนะคะนี่นะคะ เราก็จะมาให้ดูกันนะคะก็จะมีวิวสวยงามนะคะ วิวรอบทิศนะคะ วิวสวยงาม ของ ภูกุ้มข้าวนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพระใหญ่สวยงามมากนะคะ อันนี้มองจากด้านนี้ขึ้นไปนะคะ วิวสวยค่ะ นี่นะคะก็จะมีป้ายอันนี้ให้ดูอยู่นะคะ มีหนองน้ำด้วยค่ะ อันนี้เป็นวิวภูกุ้มข้าวยามเย็นนะคะ วัดภูกุ้มข้าวค่ะ ก็ขอเชิญมากราบกันนะคะ อยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะ วัดภูกุ้มข้าวนะคะ อันนี้ก็จะมีพญานาควิรูปักโขนะคะใครสายพญานาคสายปู่วิรูปักโข ซึ่งยายแอร์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สายปู่องค์ปู่วิรูปักโข แล้วก็องค์ปู่ศรีสุโธนะนะคะ ก็คือเราก็เราก็บูชาแล้วก็เคารพทุก ทุกทุกพระองค์ทุกๆตระกูลแหละแต่ว่า ทุกทุกคนเนาะก็จะมีว่าอันดับหนึ่งในใจไงว่า ก็จะมีว่าอันดับหนึ่งในใจว่าเออเราเรานี่นี่นี่เหมือนว่าคุณครูอะที่เราเวลาเราเรียนหนังสือเราก็จะมีว่าเฮ้ยเรารักเราชอบเรียนวิชานี้นะเราชอบคุณครูคนนี้นะเหมือนกันค่ะ ยายแอร์ก็ องค์ปู่สำหรับยายแอร์ก็องค์ปู่วิรูปักโขกับองค์ปู่ศรีสุโธนะคะ ถ้าใครแบบสายพญานาคเขาก็จะมีของเขานั่นแหละว่าเออเขานับถือปู่นี้ปู่นี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนที่เป็นสายพญานาค เหมือนทุกคนล่ะก็จะมีองค์ในดวงใจที่ว่าองค์ที่ว่าเราศรัทธามากๆนะคะเราก็จะมีของเราอยู่เนาะ นี่นะคะ นี่เราก็จะลงไปลาน พญานาคนะคะ พิพิธภัณฑ์ฟอสซิลหอย น่าจะอยู่ทางนู้นแต่ว่ามืดแล้วเราจะไปตรงองค์ปู่ก่อน อันนี้นี่ก็จะเป็นศาลน่าจะเป็นศาลาอเนกประสงค์นะคะ เวลาใครมาปฏิบัติมาอะไรก็จะมาตรงนี้นะคะ พระทำวัดเย็นเหรอ โอ้เสียงเครื่อง อันนี้เราก็จะไป ทางนี้กันนะคะ เราก็จะไปกราบองค์ปู่กันค่ะ เราก็จะไปกราบองค์ปู่กันนะคะ อันนี้เป็นครั้งที่สองที่ยายแอร์ได้มานะคะ อันนี้องค์ปู่วิรูปักโขนะคะ วิโรปเคหิเมเมตังเมตังค่ะเอราปะเทหิเมชาพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจาปู่สวยมากนะคะ ปู่เจ้าขา นี่นะคะ อันนี้ก็จะมีองค์ปู่ เป็น พญานาคที่สวยมากนะคะ ฝีมือช่างแบบดีมากเลยค่ะ นี่ก็จะมี พระพุทธรูปให้เราได้กราบไหว้บูชานะคะ นี่นะคะ องค์ปู่นะคะ สวยมากเลยค่ะ องค์ปู่ ปู่เมตตาทุกคนนะคะ สาธุปู่เจ้าขา ปู่เจ้าขา แอร์จะไปขอพรปู่นะคะ ปู่เจ้าขาหนูทำงานออนไลน์นะคะ ปู่หนูทำงานทาง เฟซบุ๊ก ทางเดียวทาง ยูทูบ ขอให้ปู่เปิดการมองเห็น ขอให้หนู ประสบผลสำเร็จนะคะ เจ้าขา ขอให้คลิปหนูปัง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 นะเจ้าค่ะปู่ เนี่ยนะเจ้าค่ะ เนี่ยนะคะ องค์ปู่นะคะ องค์ปู่สวยงามมาก องค์ใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ปู่วิโรปักโข ปู่วิโรปักโขนี่เป็นเจ้า ท่าน ท่าน ท่านเป็นเจ้าแห่งนาคนะคะ ท่านเป็นเทวดาแล้วนะคะ ท่านอยู่ชั้นจตุมหาราชิกานี่เลยค่ะ ถ้าจะไม่ผิด ปู่เป็นเจ้าแห่งนาคแล้วนะคะ ดูท่านค่ะ โอ้ยยายแอร์ขนลุก ปู่แบบสวยงามมากนะคะ ปู่สวยงามมาก องค์ปู่เจ้าขา โอ้ย ยายแอร์ปลื้มค่ะ พี่น้องหมู่เจ้าเบิง ปู่เพิ่นงามอีหลี โอ้ย องค์ใหญ่คัก ว่ามันองค์ใหญ่สุดแล้วจ้ะ ตั้งแต่ยายแอร์นั่นมา เห็นพญานาคมาเพิ่นใหญ่อีหลี ใหญ่โตมาก อันนี้ก็คือบริเวณ ข้างล่างบริเวณองค์ปู่นะคะ ก็ปลูกมีการปลูกดอกไม้ปลูกกระเจียว ปลูกหลายอย่างค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นชื่อคนแต่เรามานี่ก็คือเราไปหลายที่ไงคะ เราไปศรีสะเกษแล้วเรากลับมาเราก็เลยอันนี้ไม่ทันนะคะ อันนี้เป็นครั้งที่สองที่ยายแอร์ได้มากราบนะคะ นี่นะคะ แม่องค์นี้ใหญ่สุดเลยเด้อเนาะแม่แต่พญานาคมาเนาะ แม่ว่าบ่ แต่เราเห็นพญานาคมาแต่เห็นใจมากว่าองค์นี้ละใหญ่กว่าหมู่แล้วเพิ่นเป็นเจ้าแห่งนาคเด้ นี่นะคะ เนี่ยนะคะ ปู่นะคะ ปู่เป็นเทวดานะคะ ปู่เป็นเจ้าแห่งนาคนะคะ อันนี้ก็จะทางขึ้นไป ตีได้ไหมพีทตี เลยรูปเลย ปู่เป็นเจ้าแห่งนาคนะคะ ยายแอเป็นคนที่สวดมนต์ทุกวันอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นศาลาที่ว่าให้ทำบุญกันนะคะ อันนี้ก็จะมีของเดี๋ยวยายแอจะรูปของ ดูนะคะ ว่าจะดังไหม อันนี้ก็ขอเชิญมานะคะ ของบารมีนะคะ แล้วก็จะมาไหว้กัน อันนี้เราก็ นี่นะคะ องค์ปู่องค์จริง คือใหญ่มากนะคะ ใหญ่มากจริงๆเลย เดี๋ยวยายแอร์ก็ นั้นก่อนเนาะ เดี๋ยวนะคะ ยายแอร์จะ รูปของก่อน ไม่รู้อันนี้จะเห็นไหมโทรศัพท์ เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้ตั้งไว้ทางนี้นะคะ เดี๋ยวยายแอร์จะรูปของ อันนี้เอก็จะทำบุญ นี่นะคะ แล้วก็จะทำบุญละ ก็จะมีของขายนี่ค่ะ วัดภูกุ้มข้าวอย่างนี้นะคะ ก็ขอเชิญมาได้นะคะ เราก็จะจบภาพที่องค์ปู่เนาะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวยายจะพาเดินไปดูที่ทางเข้ามานะคะ อันนี้ก็จะน่าจะมีของที่แบบจากชาวบ้านทำ อันนี้ก็ไม่รู้เพราะว่าเรามาเย็นแล้ว แล้วก็เลยไม่รู้นะคะ มีไดโนเสาร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวยายแอร์เจ็บเก็บภาพประทับใจองค์ปู่ก่อน เนี่ยนะคะ องค์ปู่ ปู่สวยมากเลย เช็คอินวัดภูกุมข้าวนะคะ เขาก็จะเช็คอินกันตรงนี้ ก็จะมีทางขึ้น อันนั้นน่าจะเป็นแม่ตะเคียนขอโชคลาภ แม่ตะเคียนกัน อันนี้ก็จะเป็นศาลา โชคลาภแม่ตะเคียน นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์นี้เราไม่ได้เข้าไป นะคะ อันนี้ก็จะคือ แม่ตะเคียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ศาลาที่ว่าที่เราเข้ามาค่ะ ตอนแรกเป็นคลิปตอนแรกของยายแอร์ แต่ทีเนี้ยยายแอร์ก็เดินไปเข้าห้องน้ำก็เลยตัดคลิปนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแม่ตะเคียนก็คือเรามาขอโชคขอลาภได้นะคะ เดี๋ยวลองขอให้ เอฟ ซี ดูนะเอาไปเข้าทางโน้น เดี๋ยวยายแอร์จะลองขอโชคให้นะคะ ว่าจะให้ไหม แม่นะคะขอ นี่นะคะ เลขนี้นะคะ เห็นแล้วนะคะ เห็นไหมคะได้แล้วนะคะเมื่อกี้ที่เห็นอยู่อันนี้ก็จะองค์มีแม่ตะเคียนอ่ะ อันนี้ ยายแอร์จะกลับแล้วนะคะ กลับแล้วกลับแล้วค่ะปู่ขา